าก อ่อนๆอวบๆเลยค่ะ ใกล้กันก็มีอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ก็เกือบจะไม่เห็น อยู่ใกล้กันค่ะ สองดอก ดูค่ะ ดูดอกนี้ โอ้ย น้องแก่แล้วอะ ใหญ่มากๆ ดูสิเนี่ย ดูมือสิ
นี่ค่ะ
ใหญ่มาก แต่แก่แล้ว
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้วค่ะ นี่ดอกหนึ่ง อันนี้อยู่ใกล้ๆกันมีอีกดอกหนึ่งนะคะ ขายาวมาก ดอกนี้ขายาว ขายาวมาก สองดอก
นี่ค่ะ เจออีกแล้วนะคะกลุ่มใหญ่เลย
สองดอกสวยๆค่ะ นี่มาทางนี้ นี่ด้วย นี่ก็ด้วย นี่ก็ด้วย แล้วนี่อีก นี่ค่ะ สวยๆ ดอกใหญ่ๆ ดูสิคะเนี่ย ถอนไม่ขึ้น ถอนไม่ขึ้น ทำหักเลย โอ้ย ดูทุกคนขามันใหญ่มาก ขาใหญ่มากค่ะ ดอกก็ใหญ่มาก ดูสิ ดู ขาใหญ่ดอกใหญ่ หักเลย ความที่เขาใหญ่เกินไป
ดูสิคะ
ถอนมือเดียว
น้องสวยมากเลยค่ะ
สวยไหม อ้วนอ้วน อ้วนอ้วนอ่อนๆค่ะ กำลังดีเลย กำลังหวานกรอบนะคะ สวยไหมคะ กำลังอ่อนกรอบเลยค่ะ ตะมุตะมิ อีกดอกหนึ่งค่ะ ใกล้ๆกัน กำลัง
เดินมาก็เหยียบเลยค่ะดีนะ
สวยๆนะคะ
น้อง น้องแข็งมาก น้องไม่พังเลย
ขนาดโดนเหยียบนะคะนี่ ดอกนี้ก็สวยค่ะ กำลังอ่อนๆน่ากินเลยค่ะ ดูสิคะ ดอกนี้ใหญ่มาก น้องมาหลบอยู่ตรงนี้นี่ ซ่อนอยู่ตรงนี้ โอ้ตอนนั้นน่าจะแก่แล้วนะคะเนี่ย ดู ดู